สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วิชาภาษาไทยน่ารู้วันนี้เสนอเรื่องชนิดของคำ คำวิเศษณ์นะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำวิเศษณ์กันก่อนนะคะคำวิเศษณ์คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำกริยา มักจะอยู่หลังคำกริยาที่ขยาย ถ้าเป็นคำกริยาสกรรมคำวิเศษณ์จะอยู่ข้างหลังคำนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของกริยานั่นเองนะคะ ลำดับต่อมาเรามาดูตัวอย่างของคำวิเศษณ์กันบ้างนะคะ ภาพแรกเป็นภาพของ ร่มรื่นค่ะคำว่าร่มรื่นเป็นคำวิเศษณ์นะคะ ต่อมาเป็นภาพของพื้นผิวที่มีลักษณะขรุขระนั่นเองนะคะคำว่าขรุขระเป็นคำวิเศษณ์ค่ะ ภาพต่อมาเป็นภาพของผู้ชายกำลังแจกเงิน แสดงให้เห็นถึงความร่ำรวยคำว่าร่ำรวยเป็นคำวิเศษณ์ค่ะ และภาพที่ 4 เป็นภาพของผู้คนที่อยู่กันอย่างเยอะนะคะ นั่นก็คือ หนาแน่นคำว่าหนาแน่นเป็นคำวิเศษณ์ค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ เป็นภาพผู้หญิงกำลังถือถุงช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แสดงเห็นถึงความฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะ สรุปความรู้ เรื่องชนิดของคำ คำวิเศษณ์ คำวิเศษณ์คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำกริยา มักจะอยู่หลังคำกริยาที่ขยาย ถ้าเป็นคำกริยาสกรรม คำวิเศษณ์จะอยู่หลังคำนาม ที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของกริยาค่ะ ตัวอย่างของคำวิเศษณ์ เช่น ร่มรื่น สดชื่น สบาย ฉลาด ร่ำรวย ขรุขระ หนาแน่น ฟุ่มเฟือย ตอนนี้นักเรียนได้รู้จักคำวิเศษณ์กันไปบ้างแล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ